สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนไปแช่ออนเซ็นค่ะแหมแช่กันกลางเดือนเมษาอากาศหนาวมากนะคะเมืองไทยจุดนี้ วันนี้เรามากันที่ Yunomori Onsen and Spa นะคะอยู่ที่สาทรซอย10ขึ้นบันไดมาก็จะเจอล็อบบี้แบบนี้เลยจ้านี่นะคะก็เพื่อนยังไม่มาจุดนี้มาเร็วเกินไปนิดนึงอะให้ดูของตกแต่งก็จะเป็นสไตล์หินหินสไตล์เซนเซนอะไรแบบนั้นอ้าวเพื่อนสาวมากันแล้ว3ตัวถ้วนนะคะอ่ะ3ตัวถ้วนไปปุ๊บไปค่ะเปลี่ยนรองเท้านะคะเป็นรองเท้าอีแตะอีคีบนะคะแล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะมีแบบว่าเมนูอะไรยังไงก็ได้ wristband แต่เราอะจองมาแล้วเรียบร้อยเอาไปค่ะสีป้ามหาภัยไปนวดค่ะแต่ระหว่างนี้เรายังไม่นวดจ้ะเราจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยนะคะเป็นชุดยูกาตะโอ้ยมีหลากหลายลายหลากหลายสีแล้วแต่เราเลือกนะคะ S M L อะไรแบบนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายไปซึ่งดิฉันเนี่ยก็คือไม่ได้ฟังนะคะรอถ่ายคลิปอย่างเดียวจุดนี้อ้าวแต่งตัวไปจ้าจุดนี้ถามว่าแต่งได้ไหมทำเป็นพูดทำเป็นผูกไปอย่างนั้นแล้วแต่งไม่ได้ให้เพื่อนมาผูกให้อยู่ดีนะคะอ่ะจากนั้นเราก็ย้ายอีกอาคารนึงค่ะมาอีกหนึ่งอาคารดูสไตล์สวนเส้นสวยมากและนี่คืออาคารที่เราจะมาทานข้าวกันนั่นเองนะคะทุกคนเปิดออกมาผ้าดานี่นะคะมีเมนูทั้งหมด4เมนูด้วยกันซึ่งเราก็เลือกกันมาแล้วนะคะว่าเอาจะเอาวันไหนตบตีกันนิดนึงนะคะกรุบๆว่าจะเอาอะไรอันนี้อร่อยมากเลยนะคะเมนูน้ำมะนาวนะคะแบบว่าดีมากถ้าใส่วอดก้าคือแจ่มแหลมมากนะโอ้ยเพื่อนที่ฉันบอกว่าแหลมมากนะคะดูสิอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้คนนี้เป็นยังไงคะคนนี้ทอแลเบาๆนะคะจุดนี้ถ่ายกับรูปน้องมะม่วงไป1กลุ่มนะคะแหกขาโชว์ขนาดนี้เลยนะจุดนี้นะคะ บรรยากาศนะคะระหว่างที่เรารอข้าวที่นี่เอาตรงๆรอนานนิดนึงนะคะเราก็เดินทงถ่ายรูปไปอะไรไปนะคะแต่ว่าถ่ายรูปนานกว่าข้าวนะคะเรียบร้อยค่ะข้าวมาแล้วนะคะ ซัดกันอย่างน้องผู้หิวโหยกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวเช้ากันมานี่ก็ฟาดไปบ่ายโมงแล้วนะคะ เริ่มกินกันค่ะดิฉันก็มีข้าวไก่เทริยากิโอเครสชาติดีนะคะจากนั้นกินข้าวเสร็จแล้วก็เริ่มมาหาที่นอนที่หลับที่นอนตรงนี้มีที่นอนด้วยแต่ว่าเราไม่นอนเพราะมีผู้ชายแล้วขึ้นมาข้างบนว้ายตรงนี้นะคะชั้นนี้ดีมากเป็นแบบเหมือนเป็นคาเฟ่กรุบๆที่ไม่ได้มีแอลกอฮอล์นะคะน่าเสียดายมากที่นี่สวยทุกมุมนะคะแล้วก็เดินพล่านถ่ายรูปได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สั่งอะไรเขาก็ตามถ้าเกรงใจก็แนะนำให้สั่งนะคะแต่ด้วยความที่พวกเราอ่ะแบบกินข้าวมาอิ่มๆแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สั่งนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ดีน่ารักมากนะคะให้เราเดินพล่านไปหมดเลยนะคะเนี่ยว่าเขินมากเดี๋ยวรอบหน้านะคะตั้งใจว่าจะต้องขึ้นไปดริงแดงดรังกินอะไรสักหน่อยนะคะอ่ะต่อมาค่ะคุณเราเริ่มมาออนเซ็นกันแล้วก็มีกางเกงในผ้าเช็ดตัวให้ไปองค์อาบน้ำซึ่งเราเรียบร้อยแล้วนะคะเขาไม่ให้เอาเข้าไปนะไอ้โทรศัพท์เนี่ยจากนั้นเราก็จะไปนวดสปาค่ะก็เลือก oil กันต่างๆนะคะแต่ละกลิ่นดิฉันเลือกกลิ่นส้มๆมานะคะก็เพ่นพ่านวุ่นวายกันนิดนึงนะคะบริเวณล็อบบี้ตรงที่จะแบบไปนวดนะคะเราเตรียมตัวไปนวดค่ะไปค่ะทุกคน พอไปนวดเสร็จเรียบร้อยก็มีรีวิวให้เขาด้วยนะคะ แค่นี้เองง่ายๆมีขนมวิโมจิอร่อยนะคะแล้วก็น้ำมะตูมก็คือดีเรียบร้อยกลับบ้านค่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะจุดนี้